สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบมาพ้อกับสาวสีชมพูคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์แห่งความสุขเนาะค่ะเนาะ เข้าป่าอีกแล้วจ้า มากับผู้ใดมากับผู้ใดเบิ่งจ้าเบิ่ง ไฮไฮ
สวัสดีค่ะ
สาวสกลระเบอสาวสกลระเบอ สาวสกลระเบอพาสาวสีชมพูเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดงานเสร็จก็พากันชวนกันเข้าตะป่า มื้อนี้สาวสีชมพูสิพามาเก็บผักกูดพี่น้อง ผักกูดของแท้ไม่ใช่ผักกูดของปลอม <laughs> ปีแรกสาวสีชมพูมาสาวสีชมพูมาเก็บผักกูดสาวสีชมพูบ่รู้จักเนาะพี่น้อง สาวสีชมพูก็เลยเก็บใบเฟิร์นไปกินเมาวิน มากินข้าวปลาคือมาเก็บผักกูดบุพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ผัดไทยสองกล่องดิ ห่อข้าวเหนียวสาวสกลระเบอหนึ่งข้าวอันอบหมูมาพร้อมพี่น้อง <laughs>
หมูนี่ต่างหาก
เข้าป่าก็เป็นการเดินออกกำลังกายไปนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮอดป่าผักกูดเฮา มาเบิ่งกันอีกเที่ยนึงนะจ้ารอดูผักกูดในต่างแดนกันจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเขาสูงพุ่นน่ะจ้ะ พุ่นน่ะเขาสูงๆเลย ไปตาม ตามเจ้าถิ่นไปจ้ะพี่น้อง ตามเจ้าถิ่นไปสาวสกลระเบิดเจ้าถิ่นพาไปจ้ะ นำทีมโดยสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์ <laughs> ท่านได้ฮอดใส่อยู่กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง เพิ่งย่างได้หานาทีพาจอดกินข้าวแล้วจ้ะ มากินข้าวกันจ้ะกินข้าวกันกินข้าวกัน อะไร
สบายหลาย
โพดโพบักโมบักแตงว่านอนกินสบายคักสบายเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดผัดไทยนอนกินผัดไทย มันอิ่มเนาะก็เลยต้องนอนกิน อืม
ก็ว่าคนนอนกินสมัยโบราณเพิ่นว่าเกิดเป็นงูอิหยังเพิ่นว่า
ว้าย
โอ้ยได้เต็มกระตาแล้วนี่ กระเป๋าก็เอามาถงสามถงคุณเด้อกะว่าสิมาหอบเต็มที่
เล่นกันได้ไหม ไหนบทเนาะ ตามล่าหาผักกูด
นี่ไงขึ้นไปเลย นี่บ่ ใช่ ทางนี้ใช่ไหม
มาเบิ่งจ้าพี่น้องว่ามื้อนี้สาวสิผู้สิพ่อผักกูดอุ้ยใช่ผักกูดไหมอย่างเงี้ย
เฟิร์น
โอ้ยนี่แหละพี่น้องสาวสิผู้สิเก็บเฟิร์นไปกินอีกแล้วเฟิร์นมาสั้น
มานั่งให้สาวสกลระเบิดน้ำนี่
อันนี้บ่แมนมาสั้นจ้ะพี่น้องเฟิร์นมาสั้นบ่แมนผักกูดจ้ะ ไปเบิ่งอันใหม่ไปเบิ่ง ผักกูดจะเป็นยังไงโอ้ยพี่น้องอยู่ในกลางป่ากลางเขาพี่น้องเบิ่ง ดอกหญ้าพี่น้องงามงามพุ่นน่ะ
แทงไป
โอ้ดอกหญ้างามเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ป่าเขาดอกหญ้ารำพา โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
อ้าวมีห้วยคนงาม
ดอกหญ้าสวยงาม ไหนเราไปดูกันสิจ๊ะพี่น้องจ๋าเราจะเห็นว่าผักกูด โอ้ยดูไม่ออกเด้อสาวซีมพูบันเนี่ยพี่น้องผักกูดกับเฟิร์นมาเนี่ย สาวสกลระเบอบอกว่าผักกูดมันสิบ่เป็นคนว่าสั่นจ้ะ
โอ้ตะกี้หนูย่านส่ง หัวชัดอยู่
ถอดถอดออกซะบ่ใส่แล้ว
อันนี้ใส่ให้หนูใส่กระเป๋าของหนูก็ได้แต่ว่าหนูย่านของโต้บ่ ใช่ไม่ คือเอา โอ้ตัวคือเอาหนูว่าตัว บ่เขาต้องใส่กระเป๋า
พี่น้องโอ้ยดอกไม้ เอาไปปลูกไว้บ้านบ่เนี่ยคืองามแท้จ้ะ ไหนผักกูดมันเป็นต้นจังได อันนี้อันนี้เฟิร์นว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นผักกูด พากันเข้าป่า ผักกูดมันอัน ผักกูดมันยาวเบิดแล้วมันเฒ่าแล้วพี่น้อง แถวนี้คือผักกูดหรือเฟิร์นเนาะเนี่ยเนาะ เข้าป่าตามล่าหาผักกูด พ่อไปสาวสุรินทร์
เจอแล้วจ้า
ไหนดูซิ
นี่
มันเป็นยังไงผักกูด
พันหล่อนเลย
อ๋อแถวนี้ผักกูดแต่มัน
นี่ไงผักกูดแต่ว่ามันยาวนี่ไง อันนี้เฟิร์นอันนี้ผักกูด
มัน อ๋อแต่มันเฒ่าแล้วเนี่ยพี่น้องแต่ว่า
เอายอดมัน
อันนี้ก็กินได้อยู่เหรอคะเนี้ย
ได้ยอดมันนะ
อ๋อ เนี่ยพี่น้องผักกูด ข้าเจ้าเราหักอยู่ต่อมันหักเป๊ะๆเนาะอยากหักเป๊ะๆอยู่ต่อมันเนาะ
ต้องหา
โอ้
อุ้ยแกเอายาวจังเลย ถ้าจะหัก
พี่น้อง
พี่กี้หนูเอาถุงนี้
มันนั่น
ออกนะ
มันยอดน้อยๆเนาะ
เอาถุงขนมออก
ผักผักผักกูดกับยอดคือสาวสีชมพูป่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
โน่สมพ่ออันผักกูดสิต้นน้อยกว่าต้นเฟิร์นเนาะพี่เนาะ
นี่เจ้าก็หักเอาช่วงนี้มัน
เออ เอาบ่
นี่มันยังอ่อนอยู่
จากเราเห็นเขา
พี่กี้นี่ถุง
นี่
เห็นเขาอยาก
มีเยอะ
ถ้า
เอาแต่
อยู่นะ
เอาแบบนี้นะมันต้องเอาที่ติดแบบนี้
อ่ะพี่กี้อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
นี่นี่นี่
จะทำยำหรือทำแจ่วสินะ
เออ
เก็บผักกูดหัก
เออหักช่วงนั้นแหละเออ
ป๊ะพี่น้อง นี่พี่น้องจ้าผักกูดจ้า ผักกูดผักกูด พี่น้อง ยอดผักกูดจ้า เก็บผักกูดพี่น้องเก็บผักกูดป่าเก็บผักกูดป่า เก็บผักกูดไปลวกกินกับแจ่วไปกับอัน อีหยังกับพี่น้องไปผัดน้ำมันหอย นี่จ้ะพี่น้อง ยอดผักกูด สามสาวใจรักบ่จ้ะเลิกงานมาเข้าป่า พูนผู้นึงเก็บผักกูดอยู่ทางพุ่นจ้ะพุ่น ตะคุ่มตะคุ่มอยู่พุ่นจ้ะสาวสุรินทร์ ตรงกลางครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องสาวสีชมพูมาเก็บผักกูดครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์เข้าปีที่ห้าจ้ะ
อืม
มาไกลมากจ้ะพี่น้องขับรถมาใส่เวลาเท่าไหร่เหรอปุ้ย
เป็นชั่วโมงอยู่
เออไกลชั่วโมงกว่าพุ่นละพี่น้องบ่แม่นเป็นชั่วโมงดอก นี่พี่น้องผักกูดโอ้ยอ่อนๆเลยจ้ะ อ่อนๆแต่มันบ่อวบเนาะจ้ะเนาะมันทันได้อวบ บ่แม่นเขารักษาหุ่นผักกูดป่านี่รักษาหุ่นพี่น้อง ผักผักกูดอะไรนะผักกูดนางแบบบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> รักษาหุ่น อู้แต่อ่อนดีคักจ้ะ พี่น้อง พี่น้องจ้ะสิเก็บต้นใดให้สาวสกลละเบอร์สี่บอกจ้ะสาวสีชมพูย่านสาวสีชมพูเก็บใบเฟิร์น อุ้ยนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยอดกำลังอ่อนจ้ะ กำลังอ่อนๆเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ผักกูดจ้าผักกูด ผักกูดเมืองนอกผักกูดเมืองหนาวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ยอดขดๆคือขดหอยนี่แหละก้นหอยนี่แหละจ้ะ พี่น้องจ้าคันเป็นสาวผู้มาผู้เดียวสาวผู้เก็บแล้วเนี่ยจ้ะ นี่พี่น้องจ้า อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผักกูดอันนี้เป็นใบเฟิร์นพี่น้องเนี่ย ต้นเฟิร์นเนาะจ้ะเนาะ มันก็เกิดอยู่น้ำกันเนาะสาวผู้ก็เลยเบิ่งบ่ค่อยเป็นจ้ะ อันนี้มันค่อยงาม
เอา แต่ซ้ำนี่แหละเนาะ
จกลงไปต่ำๆมันจะมีอยู่ดอกถุงพี่เฮ็ดพับปัดปัดไว้อยู่ ได้ไป
นี่แหละ โอ้ยธรรมชาติคักหน้าฮ้อนพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ผักมีสีใบผักแหนป่า
เจ้าเป็นคนบ้านใดจ้าไม่ใช่หมวกแดงเนี่ย นะยาย
คนสุรินทร์สุรินทร์สำเนียงเด้อสุรินทร์สังเกตรอเรือ
เจ้าอยู่สุรินทร์ สมกับเจ้าได้มาอยู่นอร์เวย์เนาะเจ้าเว้ารอเรือชัดเนี่ย
รอเรือ
อุ้ยบางมันอ่อนบ่อ่อนมันฮัก
ค่อย ค่อยมีปัญหา แต่เก็บงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะจ้า
จังนะ
เอาเก็บ
อันนี้เพิ่นอันนั้นแล้วเนาะ
เก็บเออเด็ดเด็ดเออนั่นเด็ดเอายอดมันอ่อนมัน
เพิ่น เพิ่นยาวแล้วแหมมาซ่า
มาซ่าจ้า ค่าแต่เฮ็ดงานหาเงินหลายมาซ่าผักไปเฒ่าถิ่มไปนาโอ๊ยผักเฒ่าไปก่อนบ่แม่นถิ่มไปนา
นี่ก็กินได้อยู่นี่ซับนี่ก็เด้ แม่กับ
เฮ้ยนึกว่าเป็น
แม่มึงตกใจเบิด
นึกว่าเป็นแมงบงนึกว่าเป็นแมงบงก่อนโอ๊ยพี่น้องสาวสิจะพูดว่าเป็นแมงบง
อีหยัง
ผักกูดมันเกี้ยวเกี้ยวมันคือแมงบงนี่แม่ว่ามันโตแมงบงสองห้องสองเทียถิ่มสอง
กู
บ้องบ้องก็เล่นนะเนาะ
เทีย เออคือให้ไว้พี่น้อง
ตอนแรกหนูก็บ่กล้าเฮ็ดจังซี่แหละพี่หนูแนมบ่คือแมงบ่งคือเจ้าว่านั่นล่ะ
ว่าเป็นแมงบงขนาดหยิบเรายังห้องแมงบงอีกเสยเด้อเนี่ยโอ้ย
อืม
บ่มีไผเอาถุงเข้ามาติจ้ะ
บ่ได้เอามาแล้วเนาะว่ามันบ่ไกลจากทาง
ดอกหญ้า ดอกหญ้าในเขางามงามพี่น้องเบิ่ง ขาวแม่จ้ะ ขาวทั่วเขาเลยแหมพี่น้อง ดอกหญ้าในภูในเขาแม่จ้ะ พู้น พู้นจ้ะ ขาวสวยเลยจ้ะ
ทางนี้บ่มีบ่
ดอกหญ้าพี่น้องดอกหญ้า
ใครสิซื้อมากิน